EM ให้กูสักที <laughs> แล้วถ้าเสียเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะเว้ย ถ้าเท่าเชี่ยอะไรวะแม่งได้นิดเดียวอีกไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยเกลือไอ้สัตว์เอ้ยเกลือ <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ยจนกูจนแน่วันนี้เรามาดูดีกว่าครับทุกคนว่าในงบ 5,000 บาทนี้นะครับสำหรับ skin Elsu นะครับของ Demonic นะครับเราจะได้หรือเปล่าไงทุกคน เรามาดูกันว่าเราจะได้ไหมผมเอาไปก่อนครั้งหนึ่งแล้วกันนะผมหวังไว้ว่า จะไม่มากกว่า 3,000 นะครับทุกคนนะขอเปิดไปก่อนอันนึงนะครับทุกคนนะเปิดเกลือไปก่อนครับผม8 ชิ้นยินดีด้วยคุณได้8 ชิ้นถามว่า8 ชิ้นกับ79มันคุ้มไหม เปิดกลมๆไปก่อนกลมๆไปก่อนครับเปิดแบบกลมๆไปก่อนนะเปิดไปก่อนแบบ กลุ่มๆแบบกลุ่มๆนะทุกคนนะแบบอันนึงอันนึงอะไรอย่างงี้กลุ่มๆไปก่อนนะทุกคนนะ อันนี้เราก็เปิดไปประมาณ200แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดทีละ5 ครั้งแล้วนะนี่ครับทุกคนเราต้องมีสลาวมีเซอร์ราวนะครับผมมีเซอร์ราว ต้องมีเซอร์ราวครับทุกคน <laughs>
ปัจจโยอปติเขเทนา
เฮ้ย
ติตาปฏิตา
เอาแล้วทุกคน
เขจิปาติเข
เราจะเปิดแล้วนะครับ
จิปาติเขอปติ
3
ปะตุปะตุภา
2
จืดจืดจืกา
1โดยคาถาอปัจชเย ไปก่อนเลย300
เขปฏิโถ
300ผ่านไป เกลือ <coughs> มาเปิดอีก300เฮ้ยทุกคนถามจริงว่ามันได้นี่มันคุ้มป่าวะผมว่า คือมันคุ้มป่ะ79ได้เหมือนกัน8 ชิ้นไม่คือมันได้เนี้ยคือมันไม่ได้คุ้มอะไรเลยนะทุกคนนะจริงคือ <laughs> ผมเปิดไป800แล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราเปิดอีก400แล้วกันนะครับผมตีไปไม่นับเศษแล้วกันนะทุกคนนะเราจะเทเกลือไม่ได้นะครับทุกคนนะผมบอกเลยตอนนี้ ไปแล้ว มือชงมา ผมได้ก่อนเร็ว อึด โอ้ยมันไม่ได้อะกูเป็นพันแล้วนะเนี่ย มันไม่ได้อะ
งามไส้
1,200แล้วอะ อ๋อ กูจะบอกนะว่าจะเสียขนาดเนี้ยไม่นะเพื่อนแล้วถ้าเสียเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะเว้ยเพื่อน โอ้ยผมได้มาเป็นร้อยแล้วเนี่ยที่ส่วนปืนเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วROV เล่นกูแล้ว ROV เล่นกูแล้วเดี๋ยวนะเอาไปก่อนหนึ่งอันเอาไปก่อนหนึ่งอัน เอาไปก่อนทีละอันไปก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดไปอีก800คูปองนะทุกคน3 2 1แล้วไม่คือเป็นผมเปิดแบบปืนที่มันแบบรับ Elsu skin มากกว่า5 เท่านะเว้ย5 เท่าเชี่ยอะไรวะแม่งได้นิดเดียวเองไอ้บ้าเอ้ย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
1เฮ้ย เดี๋ยวเรายังเล่นเมาส์ก่อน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  ปรับ โอ้ย เกลือสัตว์เอ้ย 1,600ครับผม หมดไปแล้ว 1,600ครับทุกคน ผมหมดไปแล้ว 1,600นะ ผมจะเปิดอีก3 2 1โอ้ย เกลือสัตว์เกลือ โอ้ 2,000ผ่านไปครับ เราจะหยุดหรือพอแค่นี้ดีนะไอ้เชี่ยเอ้ย มาเดี๋ยวผมจะปิดตาตัวเองแล้วทุกคนผมจะปิดตาตัวเองครับวันนี้3 2นี่ดีกว่าคุณมากดกับเขาดีกว่า นี่ครับผมมีมือดีมากดให้ผม
มันก็แย่แล้ว
เอาเลย3 2 1
ดีเลยดีเลยดีเลย ไม่ก็
เกลือเหมือนกันเลยเกลือ เกลืออีกทีนึงนะ <coughs> อ่ะ เอาเลย เขากดมา2,000แล้ว
กดแบบไม่รู้ตัวไงมันจะได้
โอ้ เกลือเกลือ โอ้ ดวงไม่มีทั้งคู่เหี้ยอะไรวะเนี่ยจนกูจนแน่วันนี้3 2 1สาธุ มันเกลือมัน2,800แล้วว่า มัน2,800แล้วนะเว้ย
มันอาจจะเป็นที่ไอดีบักแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยมัน2,800แล้วนะทุกคนอะไรคุณลุย ลุย ลุยเอาเลยคุณลุย เอาเลยลุยคุณ โอ้คุณมันจะได้ไหมเนี่ยกู 3,500แล้วนะเว้ย EM ไม่กูสักที ครับเอาเลยคุณลุย ฟังสัญญาณเขานะฟังสัญญาณ
ต้องกดก่อนปะ
กดก่อน3 2 ไป เฮ้ยได้แล้วเฮ้ย 3,600 3,600
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
เยี่ย เกือบหัวแตกแต่ได้สกีนะครับทุกคน